สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับจุ๊บและรายการแนะถิ่นกินเที่ยวอีกครั้งนะคะทางช่อง ยี่สิบ เสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีเช่นเคยค่ะในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาทานส้มตำอร่อยๆกันอีกแล้วล่ะค่ะพร้อมกับไก่ย่างหอมกลุ่นนะคะที่ร้านไก่ย่างแปดริ้วนี่เองค่ะที่ร้านนี้นอกจากจะมีไก่ย่างส้มตำที่อร่อยๆแล้วนะคะจะมีอาหารอะไรอย่างอื่นให้เราได้ทานกันอีกบ้างไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ ร้านไก่ย่างแปดริ้วแม่ราตรีก่อนหน้านี้เคยตั้งอยู่ตรงทางออกไปโพนทองค่ะพอห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเปิดจึงได้แยกสาขาออกมาเพื่อให้บริการกับลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็ตั้งอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีร้อยเอ็ดเลยเป็นที่สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ค่ะตอนนี้จุ๊บก็อยู่กับคุณพี่บีนะคะอยู่ที่ร้านไก่ย่างแปดริ้วนะคะก่อนอื่นเราอยากจะทราบนิดหนึ่งว่าที่ร้านไก่ย่างแปดริ้วเนี่ยมีอาหารอะไรที่อร่อยๆอยากจะแนะนำให้เราได้ชิมกันบ้าง
ค่ะ ค่ะจริงๆร้านเราก็จะมีเอ่อไก่ย่างปลาเผาต้มไก่บ้านต้มปลาทับทิมแล้วก็น้ำตกหมูที่เด็ดๆเลยคือส้มตำ
ส้มตำนะคะอันนี้ก็คืออยากจะแนะนำเลยมีตำปูตำไทยตำอะไรที่อร่อยู
ค่ะส้มตำป ตำซั่วตำป่าตำโคราชพวกเนี้ยค่ะ
อืมอันนี้นะที่เด็ดๆเดี๋ยวจุ๊บจะสั่งอาหารไปสักสองสามอย่างนะคุณผู้ชมไปนั่งคุยกันกับพี่บีด้วย
ตำไทยตำลาว ค่ะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่มีเมนูอะไรที่น่าอร่อยๆบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ส่วนของอาหารค่ะทางร้านก็มีเมนูต่างๆให้เราได้เลือกทานกันมากมายเช่นไก่ย่างเนื้อหอมนุ่มที่หมักมาในสูตรพิเศษปลาเผาปลาลุยสวนต้มไก่บ้านต้มปลาทับทิมรสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจ น้ำตกหมูแซ่บๆหอมเครื่องปรุงและสมุนไพร ตำลาวตำไทยตำแตงตำถั่วตำโคราชตำแคบหมูก็มีให้คุณคุณได้ลองชิมกันค่ะทานกับข้าวเหนียวแล้วอร่อยอร่อยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กับพี่บีแล้ว ได้ยินจุ๊บเรียกพี่บีพี่บีนะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน ให้พี่บีแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อบีนะคะ เอ่อ ก็เนี่ยค่ะ ขายของอยู่ร้านไก่ย่างแปดริ้วข้างบิ๊กซีร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะทราบความเป็นมาสักนิดหนึ่งว่าไก่ย่างแปดริ้วร้านเราเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไง
ที่มาที่ไปตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือ ได้สูตรมาจากพี่พี่เขย
ค่ะ
ค่ะ เขาขายมาก่อนสักสี่ห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
สูตรนี้คือที่แรกก็ซื้อต่อเข้ามาสูตร แต่ว่าเราเอามาพัฒนาต่อเอง
มันมันต้องปรับปรุงนะคะก็คือปรับให้เข้ากับเขาเรียกว่ารสชาติของคนที่นี่
จะต้องเพิ่มเติมปรับปรุงสูตรจ้ะ ใช่ ให้มันกลมกล่อมขึ้น
ค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ดมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
อ่านุ่มขึ้น ใช่ค่ะ คนละเอ็ดจ้ะ
คนร้อยเอ็ดก่อนหน้านี้เคยจะขายจากที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เอ่อก็จะเปิดทีแรกเลยขายอยู่ทางออกพลทองนะคะร้านไก่ย่างแปดริ้วเหมือนกัน คราวนี้ก็คือให้น้าเขาทำไปแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้
ค่ะ ก็คือแยกครัวออกมาขยายสาขามาอยู่ตรงนี้
จ้า จ้า ขยายเพิ่ม
ค่ะ คุณผู้ชมที่เคยเป็นลูกค้าที่อยู่ฝั่งโพนทอง ถ้าติดใจในรสชาติ
อ่าเขาก็จะรู้
อ่าก็คือตามมาทานที่นี่ได้
จ้าอ่า ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงอาหารของที่ร้านเราบ้าง อย่างที่บอกเมื่อกี้แนะนำไปแล้วหลายอย่างเลยทีเดียว
ค่ะก็จะมีอยู่หลายอย่าง
ค่ะ ซึ่งก็ไม่เพียงแต่ส้มตำไก่ย่างเท่านั้น เมนูที่เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
นี่ก็มีอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเอ่อต้มไก่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นพวกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต้มปลาทับทิมเราก็จะต้มทั้งตัวเลย
เป็นปลาทับทิมเป็นตัวๆอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่
มาในชามใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีเอ่อเป็นเมนูน้ำตกหมูที่เพิ่มเข้ามาด้วย
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากทานอะไรที่แบบอร่อยๆรสเด็ดๆก็มาที่นี่ได้นะ
ค่ะมาได้ทุกวันเปิดทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ ก็มีทั้งข้าวเหนียวข้าวสวยไว้บริการ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม เอาล่ะ ส่วนรสชาติของอาหารเป็นยังไงบ้างของที่ร้านเรา
ก็เอ่อที่ร้านจะทำรสค่อนข้างจัดอ่าเน้นคนที่ชอบทานอาหารรสจัดๆเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มอย่างเงี้ยค่ะ
อา หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่
ลูกค้าจะชอบ
ที่มีรสชาติของตัวเองก็สั่งได้
<laughs> สั่งได้ค่ะ
ค่ะ ปลาทับทิมของที่ร้านอันนี้คือวันหนึ่งนี่หมดประมาณกี่ตัว
ก็แล้วแต่ค่ะส่วนมากจะขายเป็นไก่ย่างปลาเผาต้มปลานี่ก็ประมาณสิบหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาก็สิบหม้อ ส่วนปลาเผาล่ะคะ
ค่ะ ปลาเผาอืมอันนี้ก็แล้วแต่วันนะคะยี่สิบสามสิบตัวสี่สิบช่วงเทศกาล
การันตีได้เลยนะถึงความอร่อยลูกค้าหลายคนติดใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเที่ยงๆแล้วนะ
คนจะเยอะมาก
มานี่ คนแน่นมากค่ะ
ค่ะ
แนะนำเมนูของเราสักนิดหนึ่งนี่อยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นต้มปลาทับทิมเราเรียกต้มต้มยำ
ค่ะจริงๆก็ต้มธรรมดาแหละแต่ว่าต้มนานสีมันเลยแบบค่อนข้างจัด
เหมือนต้มยำแบบน้ำข้นเลยอะไรอย่างนี้สีสันจัดจ้านมาก
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวขอชิมสักนิดนึงนะว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
จ๋า
อันนี้เขาเรียกต้มปลา
ค่ะต้มปลาทับทิมสมัครใช่แต่คนส่วนมากเขาจะ
ไม่ได้ว่าต้มยำเนาะ
ลูกค้าจะชอบเรียกต้มยำปลา
ต้มยำปลา
สีมันใช่เลยนะ
ซึ่งลูกค้าหลายท่านติดใจก็มาสั่งแล้วสั่งอีกเป็นเมนูประจำ
ค่ะใช่
ปลาตัวหนึ่งนี่ที่เราเอามาต้มนี่ประมาณ
ประมาณหก หกถึงเจ็ดขีดอะค่ะ
หกถึงเจ็ดขีดก็ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเราให้ทั้งตัวก็คือ
ค่ะ ขายแค่ร้อยยี่สิบ
ไม่แพงด้วยนะคะ
จ้า ใช่ค่ะ
ขอชิมหน่อย อืม รสชาติจัดจ้านมากๆ ก็คือไม่มีกลิ่นคาวคาวของปลาเลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากๆ ปลาที่เรานำมาต้มนี่มีเฉพาะปลาทับทิมหรือว่ามีปลาอย่างอื่นด้วย
อ่าเอามาเฉพาะปลาทับทิมค่ะ
ค่ะ ก็ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะที่สนใจในเมนูแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างนี้นะ ก็เชิญสั่งได้นะคะ ต้มปลาทับทิมนะคะ เมนูต่อไป นี่เลยเป็นส้มตำ
อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าจะเอาเป็นปูนาหรือว่าปูทะเลก็มี <laughs> ปูเค็มอะไรเงี้ย
ร้อยเอ็ดของเราที่ขาดไม่ได้นั่นคือปลาร้านะคะ
<laughs> ใช่ค่ะปลาร้านี่เราก็ต้มเอง
<laughs> ซึ่งก็มีทั้ง ต้มเองด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรของทางร้าน อันนี้ก็คือมาพร้อมกับไก่ย่างเลยหรือเปล่าคะส้มตำสูตรนี้
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ก็คือมาด้วยกันเลย นอกจากส้มตำแล้วยังมีตำอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็จะมีเป็นพวก เอ่อ มีตำปูปลาร้าแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอะค่ะ ตำปูน้ำปลาก็มีตำไทย ตำถั่ว ตำแตง ตำป่าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม ก็สั่งได้ทั้งปู
ใช่ ค่ะ
มีปูม้า
จะเป็นปูนาปูม้าก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้า
เออ ก็สามารถสั่งได้นะ
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่
จ้า
ชอบเมนูตำๆนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวขอชิมอีกหน่อย
ค่ะ
อืม
เผ็ด
เผ็ดมาก อร่อยมากค่ะ คุณผู้ชม ส้มตำ
อันนี้ก็แล้วแต่จะสั่งนะคะว่าเอาเผ็ดไม่เผ็ด แต่ส่วนมากก็จะลดประมาณนี้
ค่ะ เด็ดมากๆ
ค่ะ
รู้สึกว่ารสชาติแบบจัดจ้านถึงใจแบบ อื้อหือ มะละกอก็กรอบมากๆ
ค่ะ
เอาล่ะ เมนูต่อไปเป็น
เป็นน้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกหมู
ใช่ค่ะ จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเนื้อเราจะเอ่อเลือกเป็นเนื้อสันคอหมู เนื้อจะนุ่มมากไม่เหนียวเลยจ้ะ
เขาบอกว่าสันคอหมูนี่มีส่วนติดมันด้วยทานแล้วนุ่มเคี้ยวง่ายอะไรอย่างนี้นะ
นิดนึง ค่ะนุ่มใช่
คนที่ชอบมันๆ แต่คนกลัวอ้วนก็ไม่ต้องกลัวนะ ใช่ไหม
ค่ะไม่มันมากค่ะเนื้อพี่
ไม่มันมากค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะสังเกตว่าเนื้อมีติดมันหน่อยๆ
จ้ะ
หน้าตาน่าทานมากๆ อร่อยหอมนุ่มกำลังดีนะกับรสชาติลาบ
ค่ะ
จัดจ้านมากหอมตะไคร้ ค่ะ อร่อย เอาล่ะมาที่พระเอกของร้านกันดีกว่า นั่นก็คือไก่ย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเราขอละลาบละล้วงถึงสูตรเด็ดสักนิดหนึ่งได้ไหมว่ามีเคล็ดลับอะไรทำให้ย่างไก่ออกมาแล้วแบบน่ากินขนาดนี้
เคล็ดลับอะไร อ๋อมันนุ่มใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คนหมักก็พ่อเลย คุณพ่อเขาเป็นคนหมัก
หมักเองแต่บอกสูตรไม่ได้
ค่ะพี่ จ้าพี่ก็ไม่ค่อยจะรู้
ขนาด ขนาดอยู่ในร้านนะ
<chuckles> ใช
ทำงานอยู่ที่ร้านคลุกคลีมากับวงการนี้ยังไม่ค่อยทราบเคล็ดลับเลยใช่ไหม
่ค่ะ ค่ะ เพราะมันโอ้ส่วนผสมเยอะมาก แต่ที่แน่ๆคือพริกไทยเราจะใช้พริกไทยตรามือค่ะ จะคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็หอมมากค่ะ
จำ อ่าอันนี้คือ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องใส่กะทิด้วย จะทำให้เนื้อนุ่ม
ไก่ย่างสูตรนี้ใส่กะทิด้วยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะตอนหมัก
มันจะทำให้ไก่นุ่ม
มันจะทำให้ไก่นุ่มแล้วก็มันมันเหมือนมันๆนะคะ แล้วนุ่มๆอืม
นุ่ม
หอมๆยังไง อร่อยดี
ๆอ่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะว่าการหมักไก่ใส่กะทิแล้วก็นำมาย่างนี่รสชาติมันจะเป็นยังไงห้ามพลาดเลยที่ร้านนี้ไก่ย่างแปดริ้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ของเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ่าตั้งอยู่ก่อนถึงบิ๊กซีนะคะ
อืมหลายคนมา
ค่ะ ถ้ามาจากในเมืองอะค่ะ
ค่ะก็ก่อนถึงบิ๊กซีอยู่ขวามือ
อยู่ขวามือก่อนถึงบิ๊กซีร้อยเอ็ดใช่ค่ะ
นะสังเกตได้ง่ายๆว่าช่วงกลางวันนี่จะคนแน่นหน้าร้านมากๆแต่ไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่มีที่จอดรถหรือว่าจะไม่มีที่นั่งเพราะที่ร้านนี้กว้างขวางนะมีที่จอดรถสะดวกสบายด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะเวลาเปิดปิดของร้านเรา
อ่าเวลาเปิดก็จะย่างไก่ก็ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ค่ะ อันนี้คือพร้อมพร้อมเข้ามารับลูกค้าเลยหรือเปล่า
ขายจริงๆก็คือ ใช่ค่ะ
เจ็ดโมงเช้าเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดร้านก็จะไม่เกินบ่ายสี่โมง แต่ก็แล้วแต่วันนะคะ ถ้าของหมดเร็วบ่ายบางวันก็บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงอย่างเงี้ยค่ะของหมดก็ปิดร้านแหละ
อ่า อ่าถ้าคุณผู้
ค่ะ อันนี้ต้องโทรมาถามก่อน
อ่ามีเบอร์โทรด้ว่ยสั่งอาหารล่วงหน้าได้
<laughs> ใช ค่ะ ได้ค่ะ
ที่เบอร์ไหนคะ
อ่าที่เบอร์ศูนย์แปดห้าค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์แปด เก้าสองห้าแปดค่ะ แม่ราตรีค่ะ
อืม ไก่ย่างแปดริ้วแม่ราตรีนะคะก่อนถึงบิ๊กซีโทรมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่บีมากๆที่มาแนะนำอาหารอร่อยๆกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ปิดเลย
<chuckles>
ร้านไก่ย่างแปดริ้วแม่ราตรี เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเลยทีเดียว คุณผู้ชมที่ตื่นเช้าแล้วอยากหาอะไรทานก่อนเข้าทำงาน ก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ ส่วนเวลาปิดอาจไม่แน่นอนค่ะ เพราะบางวันลูกค้าเยอะ ของหมดไว ร้านอาจปิดเร็วนิดนึง ราวๆ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ปิดแล้วค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถาม สำรองจองโต๊ะ หรือสั่งอาหารล่วงหน้าก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า แปด ร้านไก่ย่างแปดริ้วแม่ราตรี ตั้งอยู่ติดกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีร้อยเอ็ด อาหารอร่อย สดสะอาด รสชาติแซ่บถึงใจ เชิญแวะมาทานกันได้นะคะ อิ่มมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะที่อยากทานอาหารอร่อยๆอย่างจุ๊บนะคะก็สามารถมาได้นะที่ร้านไก่ย่างแปดริ้วแม่ราตรีแห่งนี้ค่ะที่นี่ตั้งอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะก่อนถึงบิ๊กซีร้อยเอ็ดของเรานี่เองค่ะสามารถมาได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ติดตามรายการของเราอยู่ก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง เอส ที แอล ออนไลน์ ดอท คอม นะคะตามด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจุ๊บและทางทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ